แล้วคุณรู้ปะไอ้กล้องเนี่ย ย้อนไปสี่ปีที่แล้วเนี่ย มันก็ไฮเทคอยู่เข้าใจปะมันอาจจะไม่เท่าตอนนี้เว้ยแต่เวลาเราส่องไปไหนอะคือมึงส่องพื้นที่เปล่าอะแต่มันจะแบบติ๊ดติ๊ดติ๊ดเหมือนแบบเอ้ยโฟกัสหน้าคนอะไรอย่างเงี้ย มึงรู้ไหมมันไม่ได้โฟกัสหน้าเดียวอะเอาแค่นี้ดีกว่า กูขนลุกกระดอกนั้นแต่กูใจดูใจดี ใจดีสู้กับสถานการณ์เพราะกูอยากรู้คำตอบว่า มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง และหลังจากนั้นก็ไปเปิดใต้เตียงซึ่ง ก็ไปให้อีสองตัวนั้นแหละมาเปิดให้ กูมั่นใจเลยคนคนหนึ่งอ่ะแม่งรู้เพราะอะไรปะ อีคนที่ทำกูแม่งรู้ มันก็เฉยๆก็ช่วยกันยกกูยก ข้างใต้มีอะไรรู้ไหมมีขี้เถ้า มียันแล้วก็มีแบบ เป็นภาษาแบบฮิบรูโบราณอะไรอย่างเงี้ย เราเล่นเป็นเป็นภาษาแบบ ไอ้พวกไอ้พวกผ้ายันทั้งหลายอะเออ แล้วก็แบบเป็นจระเข้อะไรเงี้ยเออกูก็แบบ นี่อะไรวะ สงสัยใครลืมแอบแอบกวนตีนในความคิดตัวเองนิดนึงแบบเข้าข้างตัวเองสงสัยใครลืมอะไรเงี้ย เตียงหนักมาก เตียงเนี่ยประมาณสักเจ็ดฟุต เข้าใจปะ และ มึงคิดดูดิมัน มันมีความพยายาม คือเปิดมาที่นอนมันทบกันสองอันเว้ยคือเปิดมาปุ๊บแม่งจะเจอกระดูกหมาอันหนึ่งก่อน เสร็จแล้วยกอีก มึงก็จะเจอแผ่นไม้อะเพราะมึงเปิดแผ่นไม้ปุ๊บ มึงถึงจะเจอไอ้พวกเหี้ยเนี่ยแล้วก็จะมีผ้าอนามัยที่ใช้แล้ว you know อ๋อมีถุงเท้าด้วยถุงเท้าเก่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบของเล่นเด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ you know พูดแล้วหมั่นไส้ แต่มันก็ผ่านมาแล้วนะ ถ้าเขาได้ดีกว่าเราเขาคงไม่ไปเป็นคนงาน ทีนี้ก็ ต้องบอกว่าใครที่ฟังอยู่นะคะเปิ้ลก็อาจจะมีปมแห่งความขมขื่นเล็กน้อยนะคะแล้วเปิ้ลก็ไม่เคยคิดจะดูถูกใครและริษยาใคร